เนปาลเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย ทิศเหนือติดกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ทิศใต้ ตะวันออก และตะวันตก ติดกับสาธารณรัฐอินเดีย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง รวมถึงจุดที่สูงที่สุดในโลกอย่างยอดเขาเอเวอเรสต์ เนปาลเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 93 ของโลก เมืองหลวงของเนปาลคือกรุงกาฐมาณฑุ ในช่วงระหว่างปีคริสต์ศักราชที่ 1996 ถึงคริสต์ศักราชที่ 2006 เนปาลต้องเผชิญกับปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่ไร้เสถียรภาพอย่างรุนแรง ยืดเยื้อยาวนานนับ 10 ปี จากการแข่งแย่งระหว่างอำนาจ 3 ฝ่าย คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พยายามรักษาบทบาทและอิทธิพลทางการเมือง พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเนปาลีคองเกรส ซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่จัดตั้งรัฐบาลหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีคริสต์ศักราชที่ 1959 แต่ก็ต้องประสบกับปัญหาความขัดแย้งภายใน และกลุ่มคอมมิวนิสต์เหมาอิสต์ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และสามารถจัดตั้งพรรคการเมืองของตนเองได้ในปีคริสต์ศักราชที่ 1994 โดยมีเป้าหมายที่จะปลดแอกประชาชน ผ่านสงครามประชาชน ขบวนการเคลื่อนไหวกลุ่มเหมาอิสต์ตัดสินใจจับอาวุธขึ้นสู้ เพื่อแสวงหาความเท่าเทียม และความเป็นธรรมจากภาครัฐ ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีของการต่อสู้ทางการเมือง ระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับกลุ่มเหมาอิสต์ การเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการขาดเสถียรภาพทางการเมือง ส่งผลให้มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีอยู่บ่อยครั้ง ช่วงเวลาดังกล่าว ถือเป็นจุดตกต่ำของการเมืองเนปาล การต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์เหมาอิสต์ได้กลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อรัฐบาล และนำเนปาลเข้าสู่สภาวะสงครามกลางเมืองที่ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเนปาลตัดสินใจเข้ามามีบทบาททางการเมือง เหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น และความนิยมของสถาบันกษัตริย์อย่างรุนแรง คือการสังหารหมู่ราชวงศ์เนปาลที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน คริสต์ศักราชที่ 2001 ในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังนารายันฮิติ ซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์เนปาลในขณะนั้น กษัตริย์พิเรนทรา พระราชินีไอศวรรยา และสมาชิกราชวงศ์อีก 7 พระองค์ ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมแม้ว่าสำนักพระราชวังจะแถลงข่าวว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากอุบัติเหตุปืนลั่น โดยมกุฎราชกุมารทิเพนทรา แต่ก็ยังมีทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริง บางกระแสข่าวระบุว่ามกุฎราชกุมารทรงบันดาลโทสะขณะวิวาทกับพระราชมารดาเรื่องการอภิเษกสมรส เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงและความเศร้าโศกให้กับชาวเนปาล สั่นคลอนความเชื่อมั่นในสถาบันกษัตริย์ ในคืนวันเกิดเหตุ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในใจกลางเมืองหลวง ต่างได้ยินเสียงปืนกลในเวลาประมาณ 20:45 น.ทุกคนคิดว่ากลุ่มลัทธิเหมาบุกเข้าพระราชวัง แต่กลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญคนทั้งประเทศ และทั่วโลก เมื่อทราบว่าเจ้าชายทิเพนทรามกุฎราชกุมาร ทรงปลงพระชนม์สมเด็จพระราชบิดา พระราชมารดา รวมทั้งพระกนิษฐา พระอนุชา พระปิตุลา พระปิตุฉา และพระประยุรญาติ ขณะที่สมาชิกพระราชวงศ์กำลังร่วมเสวยพระกยาหารค่ำ จากนั้นจึงทรงหันพระแสงปืนยิงพระองค์เอง จนพระอาการโคม่า ในระหว่างทรงโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล เจ้าฟ้าชายทิเพนทราทรงได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งเนปาล ก่อนจะเสด็จสวรรคตในอีก3วันต่อมา ทำให้พระปิตุลา คือเจ้าชายชยาเนนทรา ซึ่งประทับอยู่ต่างพื้นที่ ได้เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไป โดยสมเด็จพระราชาธิบดีชยาเนนทรา ทรงสืบราชย์เป็นครั้งที่สอง หลังจากเคยเสด็จขึ้นครองราชย์ครั้งแรก เป็นเวลาสั้นๆในช่วงต้นทศวรรษที่ 1950 ทำให้เนปาลมีกษัตริย์3พระองค์ในเวลา4วัน คือสมเด็จพระราชาธิบดีพิเรนทรา กษัตริย์องค์ที่10ของเนปาล ที่ทรงสวรรคตในเหตุการณ์สังหารหมู่ สมเด็จพระราชาธิบดีทิเพนทรา มกุฎราชกุมารผู้ก่อเหตุ สมเด็จพระราชาธิบดีชยาเนนทรา พระปิตุลาของทิเพนทรา ที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระนัดดา ขณะที่เจ้าหญิงโกมล พระชายาในเจ้าชายชยาเนนทรา ซึ่งภายหลังขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินี ก็ทรงเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสังหารหมู่ในพระราชวัง นับเป็นเหตุการณ์ปลงพระชนม์ที่เลวร้ายและสาหัสที่สุด ตั้งแต่มีเหตุการณ์ปลงพระชนม์หมู่ราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซีย ในช่วงการปฏิวัติรัสเซียเมื่อปีคริสต์ศักราชที่ 1918 ตามรายงานของผู้เห็นเหตุการณ์ และผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการ ระบุว่าเจ้าชายทิเพนทรา เสด็จเข้าร่วมงานเลี้ยงด้วยอาการมึนเมา และถูกพาตัวออกไปหลังจากทะเลาะวิวาทกับแขกคนอื่น จากนั้นทรงโทรศัพท์หาเทวยานีรานา แฟนสาวของพระองค์ เจ้าชายทิเพนทราเสด็จกลับเข้ามาในงานเลี้ยงอีกครั้งในชุดลายพรางทหาร พร้อมด้วยอาวุธปืน3กระบอก รวมถึงปืนไรเฟิลจู่โจม ก่อนจะเปิดฉากยิงสมาชิกราชวงศ์ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุของเจ้าชายทิเพนทรา ยังคงเป็นปริศนา แต่เรื่องราวที่เป็นกระแสสังคมในช่วงเวลานั้น ที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุด คือเรื่องที่เจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมาร มีพระประสงค์ที่จะอภิเษกสมรสกับสตรีที่ตั้งพระทัยไว้ ทรงพยายามขออนุญาตแต่งงานครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ถูกคัดค้านจากพระราชมารดา ซึ่งทรงเลือกเจ้าสาวที่เหมาะสมกว่าให้แล้ว ถึงแม้ว่าสมเด็จพระราชินีจะไม่ได้มีพระราชอำนาจใดๆตามรัฐธรรมนูญ แต่มีการรายงานข่าวครั้งนั้นว่าสมเด็จพระราชินีไอศวรรยา ทรงขู่ที่จะกดดันให้เจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมารถูกถอดออกจากพระราชอิสริยยศและการสืบราชสันตติวงศ์หากยังมีพระประสงค์ที่จะอภิเษกสมรสกับสตรีที่ไม่ต้องพระราชหฤทัยแต่ความรักครั้งนี้สำคัญกับเจ้าฟ้าชายมาก ในที่สุดทรงตัดสินพระทัยยอมสละราชบัลลังก์เพื่อที่จะแต่งงานกับคนรัก พระองค์จึงไปบอกแฟนสาวถึงการตัดสินใจครั้งนี้แต่ฝ่ายหญิงกลับตอบว่าไม่ฉันต้องการเป็นราชินี เทวยานีพร้อมจะแต่งงานกับมกุฎราชกุมารในฐานะสมาชิกราชวงศ์เท่านั้น เจ้าฟ้าชายทิเพนทราและเทวยานีพบกันขณะศึกษาอยู่ที่สหราชอาณาจักร ครอบครัวฝ่ายมารดาของเทวยานีมาจากราชวงศ์อินเดียชั้นรองและพ่อของเธอก็มีพันธมิตรทางการเมืองที่ไม่เป็นที่ยอมรับ อย่างไรก็ตามตระกูลกวาริยอของเทวยานีถือเป็นหนึ่งในตระกูลอดีตราชวงศ์ที่ร่ำรวยที่สุดของอินเดียและกล่าวกันว่าร่ำรวยกว่าราชวงศ์เนปาลอย่างมาก จนถึงขั้นที่มารดาของเทวยานีเคยเตือนบุตรสาวว่าการแต่งงานกับมกุฎราชกุมารของเนปาลอาจทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปจากเดิมว่ากันว่าเจ้าสาวที่ราชวงศ์เนปาลเลือกให้เจ้าชายทิเพนทราคือหญิงสาวจากราชวงศ์นาราสายหลักซึ่งเป็นสายของจันราชัมเช อดีตนายกรัฐมนตรีแห่งเนปาลซึ่งตระกูลนี้ได้สืบทอดอำนาจทางการเมืองมาอย่างยาวนานและมีบทบาทเหนือกว่ากษัตริย์ในขณะนั้น ทั้งสมเด็จพระราชาธิบดีพิเรนทราและมกุฎราชกุมารทิเพนทราเป็นที่รักและนับถืออย่างมากจากประชาชนชาวเนปาลในวันเกิดเหตุสังหารหมู่เจ้าชายคยาเนนทราประทับอยู่ที่เมืองโปคาราในขณะที่พระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆกำลังร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ พระมเหสีโกมลเจ้าชายปรัสและเจ้าหญิงเปรนาราพระมเหสีและโอรสธิดาของเจ้าชายคยาเนนทราอยู่ในห้องขณะเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่แม้ว่าสมาชิกครอบครัวของสมเด็จพระราชาธิบดีพิเรนทราและเจ้าชายทิเพนทราจะถูกสังหารทั้งหมด แต่กลับไม่มีสมาชิกคนใดในครอบครัวของเจ้าชายคยาเนนทราเสียชีวิตเลยพระโอรสของพระองค์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและพระมเหสีได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่รอดชีวิตนำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดมากมายคำให้การจากพยานผู้เห็นเหตุการณ์บางคนระบุว่ามีบุคคลหลายคนสวมหน้ากากเป็นเจ้าชายทิเพนทราอยู่ในห้องในเวลาเดียวกันพระศพของสมาชิกราชวงศ์บางพระองค์ถูกพบในส่วนอื่นของพระราชวังไม่ใช่ในห้องอาหารผู้ที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดกล่าวหาว่าเจ้าชายคยาเนนทรามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่ เพื่อที่พระองค์จะได้ขึ้นครองราชย์เพราะการขึ้นเป็นกษัตริย์ของพระองค์จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพระนัดดาทั้งสองคือเจ้าชายทิเพนทราและเจ้าชายนิราจันทร์ถูกกำจัดออกจากลำดับการสืบสันตติวงศ์ซึ่งเจ้าชายคยาเนนทราและเจ้าชายปารัตพระโอรสเป็นที่นิยมในหมู่ประชาชนน้อยมากซึ่งข้อกล่าวหาที่ว่าเจ้าชายคยาเนนทราเป็นผู้บงการจึงยังคงเป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดที่ยังไม่มีหลักฐานมายืนยันอย่างเป็นทางการ การสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นเต็มไปด้วยปริศนาและความขัดแย้งมากมายแม้หลังจากระบอบกษัตริย์จะถูกยกเลิกไปในปีคริสต์ศักราชที่ 2006 แต่ก็ยังมีคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนอยู่หลายประเด็นว่าเหตุใดจึงไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยคุ้มกันอย่างรัดกุมในงานเลี้ยงสำคัญของราชวงศ์เจ้าชายชยาเนนทราผู้ซึ่งขึ้นครองราชย์ต่อจากเจ้าชายทิเพนทราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สังหารหมู่ในครั้งนี้เจ้าชายทิเพนทราถนัดมือขวาแต่กลับมีบาดแผลจากการยิงตัวเองเข้าที่ขมับซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผิดปกติ การสอบสวนใช้เวลาเพียง2 สัปดาห์และไม่มีการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่สำคัญ แม้กระทั่งหน่วยสืบสวนสกอตแลนด์ยาร์ดจากอังกฤษได้เสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือแต่ก็ถูกปฏิเสธ หลังจากโศกนาฏกรรมเจ้าชายชยาเนนทราพระอนุชาของกษัตริย์พิเรนทราและยังเป็นพระปิตุลาของมกุฎราชกุมารทิเพนทราได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีชยาเนนทราแต่กษัตริย์พระองค์ใหม่กลับไม่สามารถเรียกศรัทธาจากประชาชนได้ทรงพยายามที่จะควบคุมรัฐบาลและใช้อำนาจอย่างเข้มงวดโดยอ้างถึงความล้มเหลวของพรรคการเมืองต่างๆในปีคริสต์ศักราชที่ 2002 พระองค์ยุบสภาและสนับสนุนให้นายเชอร์บาฮาดูดิวบาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาในปลายปีเดียวกันพระองค์ทรงปลดนายดิวบาและเข้าควบคุมอำนาจรัฐบาลโดยตรงระหว่างปีคริสต์ศักราชที่ 2002 ถึงคริสต์ศักราชที่ 2005 พระองค์ทรงเลือกและปลดนายกรัฐมนตรีถึง 3 คน เนื่องจากไม่สามารถจัดการเลือกตั้งและเจรจากับกลุ่มกบฏได้ในที่สุดพระองค์ตัดสินใจยึดอำนาจในวันที่ 1 กุมภาพันธ์คริสต์ศักราชที่ 2005 และสัญญาว่าจะนำประเทศกลับคืนสู่สภาวะปกติและมีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งภายในไม่เกิน 3 ปีส่งผลให้เกิดความไม่พอใจจากพรรคการเมืองต่างๆนำไปสู่การประท้วงต่อต้านจากประชาชนและพรรคการเมืองต่างๆพระองค์ถูกวิจารณ์ว่าต้องการยึดอำนาจและสร้างระบอบกษัตริย์ที่รวบอำนาจเบ็ดเสร็จการควบคุมและปราบปรามผู้เห็นต่างการกำจัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพของสื่อมวลชนทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากยิ่งขึ้น การประท้วงครั้งใหญ่และการกดดันจากนานาชาติทำให้กษัตริย์ชยาเนนทราต้องยอมให้พรรคการเมืองต่างๆจัดตั้งรัฐบาลและทำข้อตกลงสันติภาพกับกบฏเหมาอิสต์ วันที่ 10 มิถุนายน ค.ศ. ที่ 2006 รัฐสภาเนปาลยกเลิกอำนาจที่สำคัญของกษัตริย์รวมทั้งอำนาจในการยับยั้งกฎหมายและลดทอนพระมหากษัตริย์เป็นเพียงตรายางทำให้บทบาทของกษัตริย์ในฐานะที่ทำงานร่วมกับรัฐสภาสิ้นสุดลงแต่ให้พระองค์ยังคงทำหน้าที่ประมุขของรัฐในการต้อนรับอาคันตุกะและทูตานุทูตต่อไปได้และรัฐสภาได้โอนอำนาจที่พระมหากษัตริย์เคยมีไปที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำให้พระองค์กลายเป็นเพียงสัญลักษณ์และไม่มีบทบาททางการเมืองอีกต่อไป ส่งผลให้อำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีมาตลอด 239 ปีมีอันต้องสิ้นสุดลง ในปีค.ศ. ที่ 2007 นายโกอิราลานายกรัฐมนตรีได้เสนอว่ากษัตริย์ชยาเนนทราควรจะสละราชสมบัติเพื่อให้พระนัดดาของพระองค์คือเจ้าชายหริเยนทราขึ้นครองราชย์ซึ่งขณะนั้นมีพระชนษาเพียง 5 ปีต่อมาวันที่ 23 สิงหาคมปีเดียวกันรัฐบาลในช่วงเปลี่ยนผ่านของเนปาลได้ยึดทรัพย์สินทั้งหมดของกษัตริย์ชยาเนนทราที่สืบจากพระเชษฐาของพระองค์ให้เป็นสมบัติของชาติรวมทั้งพระราชวังนารายานฮิติ แต่ไม่ได้ยึดทรัพย์สินที่กษัตริย์ชยาเนนทราครอบครองก่อนขึ้นครองราชย์ วันที่ 24 ธันวาคม ค.ศ. ที่ 2007 รัฐสภารักษาการลงมติว่าอาจมีการให้สถาบันพระมหากษัตริย์ยุติลงชั่วคราวในปีค.ศ. ที่ 2008 อันเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพกับกลุ่มกบฏเหมาอิสต์ซึ่งข้อเสนอดังกล่าวคือร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเปลี่ยนเนปาลให้เป็นสาธารณรัฐ วันที่ 28 พฤษภาคม ค.ศ. ที่ 2008 สภาร่างรัฐธรรมนูญประกาศอย่างเป็นทางการว่าในรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไข จะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อีกต่อไป และเนปาลจะเปลี่ยนไปเป็นสาธารณรัฐ การตัดสินเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นโดยไม่มีการทำประชามติ สมเด็จพระราชาธิบดีชยาเนนทรายอมรับการตัดสินและขอให้รัฐบาลจัดที่พักอาศัยให้พระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์โดยรัฐบาลได้จัดให้พระองค์พำนักอยู่ที่วังนิมานนิวัสพาเลส